บทที่ 25 เจ็บปวด พาร์ทของนับดาว ฉันมองมือของตัวเองที่ชื้นไปด้วยเหงื่อ ใบหน้าของฉันเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและแสนวิตก วันนี้ฉันจะหนีออกจากบ้านของท่านนายพล หนีออกไปอยู่โลกภายนอก และใช้ชีวิตกับผู้หญิงที่ฉันรัก โอเค ใครอาจจะมองว่ามันเป็นการกระทำที่แสนจะงี่เง่า อวดฉลาด จองหอง อีกทั้งยังสิ้นคิด หากแต่นับดาวคนนี้ก็ไม่แคร์ นี่มันชีวิตฉัน จะอยู่หรือตาย ฉันจะกำหนดมันเอง เพราะถ้าหากฉันยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไป ฉันพนันได้เลยว่า ตัวเองอาจจะเป็นคนบ้า จนต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชก็เป็นได้ บิดาของฉันตีกรอบ ล้อมลูกสาวคนนี้จนแทบหายใจไม่ออก ใช้ชีวิต เรียน คบเพื่อน มีแฟน แต่งงาน สร้างครอบครัว อาชีพ หน้าที่การงาน รู้แหละว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่หวังดีกับลูก แต่ภายใต้การหวังดีนั้น ควรจะมาพร้อมกับคำถามที่ว่า ลูกชอบมันไหม ลูกโอเคกับมันหรือเปล่า เรามาวางแผนช่วยกันดีไหม ไม่ใช่เอาแต่คอยบังคับฉัน ให้เดินไปตามทางที่ตัวเองต้องการ โชคดีหน่อย ที่ช่วง3 ปีที่ผ่านมานี้มีพี่เดือนเข้ามาในชีวิต นั้นทำให้ฉันล้มเลิกโครงการที่จะหนีออกจากบ้านไปตอนอายุ 16 และตอนนี้ก็เป็นอีกครั้ง ที่ฉันจะวางแผนเพื่อหนีออกจากบ้านของตน ยายเพื่อนตัวดีที่ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ ดันสารแหน่เอาเรื่องที่ฉันเดทกับพี่ปลายเดือนไปฟ้องท่านนายพล นั้นทำให้ท่านเรียกเราสองคนเข้าไปหา ประโยคก้ำกึ่งที่ท่านพูดออกมา มันสื่อไปในทางที่ว่าเราสองคนจะไม่มีวันได้คบกันอีก ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจด้วยเหตุผล ไม่ใช่เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่แต่อย่างใด ถ้าเลือกคนรักด้วยตัวเองไม่ได้ นับประสาอะไรกับเรื่องอื่น ท่านนายพลคงจัดการทุกอย่างให้ฉันแล้ว ดีไม่ดี ท่านจะให้ฉันคบกับยายไลลายายปากไม่มีหูรูดด้วยซ้ำ คิดแล้วก็โมโหยายบ้านั่น นึกว่าตัวเองมีหลอดไฟในปากหรือยังไง ทำไมปากสว่างดีนัก แถมยังมาสารภาพต่อหน้ากันอีก ว่ารักฉัน มันน่าตบบ้องหูสักฉาด วันนี้เป็นไงเป็นกัน ฉันตัดสินใจแล้วว่า จะหนีออกจากบ้าน นาฬิกาบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา 2:00 ทุกคนในบ้านหลับสนิท ฉันปีนออกจากห้องของตนพร้อมเป้ใบหนึ่งและเงินตั้งตัวอีกจำนวนหนึ่ง เป็นเงินค่าขนมที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนโต มันจะช่วยให้ฉันตั้งตัวได้ก่อนที่จะเริ่มหางานทำ พอกันทีชีวิตลูกคุณหนู สบายกายแต่แม่งโคตรลำบากใจ เหมือนสุภาษิตที่ว่า ขับที่อยู่ได้ ขับใจแม่งอยู่ยาก ฉันจะหนีออกจากบ้านไปก่อนพี่เดือนเพื่อไม่ให้ทุกคนสงสัย ฉันจะทิ้งระยะเวลาสักช่วงหนึ่งแล้วค่อยให้อีกคนมาหา พร้อมกันนี้ฉันได้ทิ้งจดหมายลาเอาไว้ให้ท่านนายพลกับคุณหญิง ทั้งสองจะได้ไม่ต้องไปแจ้งตำรวจให้อับอายขายขี้หน้า อีกอย่างฉัน18แล้ว ดูแลตัวเองได้ ฉันกระโดดลงพื้นเฝ้ามองบ้านหลังใหญ่ที่ไร้ความสุข มองคนตัวเล็ก ที่คอยมายืนส่งฉันทางหน้าต่าง ฉันโบกมือให้พี่เดือน แล้วตัดสินใจหมุนตัววิ่งออกไปจากบ้าน มาถึงห้องเช่าในต่างจังหวัดก็ช่วงเย็นแล้ว ฉันมาเช่าเอาไว้ตั้งแต่วางแผนนี้ ท่านนายพลฉลาด ถึงแม้ฉันจะไม่ฉลาดเท่าท่าน แต่อย่างน้อย แผนของฉันก็ต้องรัดกุม ฉันใช้ชีวิตในห้องเช่าเล็กๆ วันๆเอาแต่คอยเงี่ยหูฟังว่ามีใครเดินผ่านไปมาบ้าง ฉันทิ้งมือถือของตนเองเอาไว้ ไม่ติดต่อใครแม้กระทั่งพี่เดือน เมื่อถึงเวลาเหมาะสม ฉันจะติดต่อพี่เขาไปเอง เดือนที่1ฉันเอาแต่กักตัวเองอยู่ในห้อง เดือนที่2ฉันเริ่มออกมานอกห้องบ้าง เริ่มออกหางานทำ เดือนที่3ฉันเริ่มออกไปทำงาน เป็นพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่ง ฉันสมัครเรียนทางไกลกับมหาวิทยาลัยเปิดของรัฐบาล อย่างน้อยก็ควรจบสักปริญญาตรี แล้วค่อยเก็บเงิน เพื่อว่าจะหาทางทำธุรกิจอะไรดีในอนาคต ในระหว่างที่ฉันกำลังเดินกลับบ้านตอน2 ทุ่มเหมือนทุกวัน จู่ๆฉันก็ต้องตกใจ เมื่อได้ยินเสียงปืนดัง ฉันรีบหันกลับไปมองตามเสียง พบว่าผู้ชายคนหนึ่งกำลังนอนอยู่บนทางเท้า คนยิงอยู่ในรถยนต์คันหนึ่ง ซึ่งขับหลบหนีออกไปแล้ว ฉันรีบวิ่งเข้าไปหาเพื่อให้การช่วยเหลือ ก่อนจะจำได้ว่าผู้ชายคนที่ถูกยิง เป็นหนึ่งในลูกน้องของบิดา แล้วสมองฉันก็เริ่มปะติดปะต่อทุกอย่าง ที่คิดว่าจะหนีพ้น ที่จริงแล้วฉันไม่เคยหนีบิดาของตนพ้นเลยสักครั้ง ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า นายพลนริศหาฉันเจอได้อย่างไร ฉันค้นตัวชายตรงหน้า ก่อนจะพบกุญแจของหอพักเดียวกันกับฉัน แถมห้องก็ยังอยู่ตรงกันข้ามอีกด้วย เวนเอ้ย คนเดียวที่รู้ว่าฉันเช่าห้องพักอยู่ที่ไหนก็มีแค่พี่เดือน ฉันถูกหลอกเขาแล้ว ถูกหักหลังอย่างจัง ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากพี่เดือน นั่นสินะ พี่เดือนเป็นลูกน้องของบิดานี่นา มีหรือจะไม่ยอมบอกท่านนายพลว่าฉันหายไปไหน ฉันวิ่งไปเคาะประตูร้านค้าแถวนั้น ซึ่งเขาปิดร้าน ให้เขาช่วยโทรเรียกตำรวจและรถพยาบาล ก่อนจะรอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือคนเจ็บ พอเสร็จเรื่องแล้ว ฉันก็เดินกลับมายังห้องพัก วันต่อมา พี่เดือนก็มาหาฉัน ตามที่ฉันได้โทรไปบอก อีกฝ่ายดูผอมลง ใบหน้าไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ฉันยังไม่เปิดเผยออกไปหรอก ว่ารู้ทุกอย่างหมดแล้ว อยู่ด้วยกันมา2 วัน พี่เดือนก็เริ่มทำตัวมีพิรุธให้น่าสงสัย อีกฝ่ายทำทีเหมือนโทรคุยกับผู้ชายอื่น บางคราวก็หายออกไปหลายชั่วโมง แล้วก็กลับมาตอนเช้า ซึ่งเป็นเวลาที่ฉันต้องออกไปทำงาน กลับมาก็เจอกลิ่นบุหรี่ในห้องนอน พี่เดือนไม่สูบบุหรี่ แล้วใครกัน คำตอบนะหรอ ไม่มีหรอก ผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นละครเพื่อหลอกว่าตัวเองเป็นคนหลายใจ เพื่อที่ฉันจะได้หมดศรัทธาในความรัก และเลิกทุ่มเทให้กับเจ้าตัว แล้วให้ฉันกลับไปใช้ชีวิตเป็นคุณหนูเหมือนเดิม วันต่อมา ฉันเจอถุงยางอนามัยในถังขยะ ฉันหัวเราะทั้งน้ำตา นี่อีกคนไม่เคยรักฉันบ้างเลยหรือยังไงกันนะ3 ปีที่ผ่านมาไม่มีแม้แต่ความผูกพันเลยเหรอ ทำไมถึงต้องหลอกกัน ทำไมไม่เอาความจริงมาบอกเลย และเมื่อฉันยังทำเป็นหูหนวกตาบอด พยายามไม่สนใจหลักฐานปลอมๆที่อีกคนสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ คราวนี้พี่เดือนก็เลยจัดให้แบบจัดจะ เอาให้ฉันเห็นคาตาไปเลย เอากันเสร็จแล้วก็กลับไปห้องของนายได้แล้วล่ะ ฉันบอกผู้ชายที่กำลังซุกไซซอกคอพี่เดือนอยู่ หัวเกรียนขนาดนั้น ใครแม่งจะมองไม่ออกว่าเป็นทหารวะ แล้วทหารที่ไหน ถ้าไม่ใช่ลูกน้องของบิดา ฉันเชื่อว่านี่คือเรื่องบ้าบอที่พ่อสร้างขึ้น นายพลนฤทธิ์จะทำให้พี่เดือนเป็นคนร้าย แล้วสุดท้ายเขาก็จะเป็นฮีโร่มาดึงฉันออกจากนรก นรกที่เขานั่นแหละจัดฉากขึ้นมา ฉันปิดประตูแล้วหันไปมองผู้หญิงที่นั่งตีหน้าเศร้าบนเตียง แล้วพี่เดือนก็ร้องไห้ออกมา ฉันนั่งลงบนพื้น ใช้ผนังห้องเป็นที่พักพิง คุณนับ กลับบ้านเถิดนะคะ พี่ไม่อยากทำแบบนี้แล้ว ฉันรู้ดีว่าพี่เดือนต้องทำตามคำสั่งของนายพลนฤทธิ์ผู้ชายคนนั้นลอยตัว แล้วผลักภาระให้ผู้หญิงที่ฉันรัก ทำไมหรอ ทำไม พี่ถึงไม่สู้เพื่อนับ ฉันถามพี่เดือนด้วยเสียงสั่นๆ ทำไมไม่สู้ เหมือนที่นับสู้เพื่อพี่ เหมือนที่นับกล้าที่จะหนีออกมา เหมือนที่นับ กล้าที่จะรักพี่ กลับบ้านเถิดนะคะ คุณนับอย่ามาอยู่แบบนี้เลย มันลำบาก พี่เป็นนับหรือยังไง ถึงมารู้ดีไปหมด นับมีงานทำ มีข้าวกินครบ3 มื้อ มีความสุขในทางที่ตัวเองเลือก แล้วเอาอะไรมาตัดสินว่ามันลำบากหรือไม่ลำบาก แต่พี่เหนื่อย พี่ไม่อยากทำร้ายคุณนับแล้ว แล้วพี่ไปทำตามคำสั่งของเขาทำไม ทำไมพี่ถึงไม่แหกคอกบ้าง เพราะท่านเป็นคนช่วยชีวิตพี่เอาไว้ พี่ติดค้างบุญคุณของท่าน นั่นสินะ ฉันพูดได้แค่นั้นจริงๆ ไม่รู้หรอกว่าช่วยกันมายังไง แต่เพราะอีกฝ่ายไม่เคยเล่าอดีตความเป็นมา ถ้าพี่เดือนอยากเล่า พี่เดือนก็คงจะเอ่ยปากในสักวัน เรารักกันไม่ได้หรอพี่เดือน ฉันถามอีกฝ่ายแล้วคลานเข้าไปหาคนตัวเล็ก คุณนับ พี่รักคุณนับนะคะ ฉันมองพี่เดือนที่บอกว่ารักฉัน แทนที่หัวใจมันจะตื้นตันคับพองจนเต็มอก แต่มันกลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่ทิ่มแทงลงมาแทน รัก แต่ก็ยังมาหลอกนับ ฉันกล่าวเบาๆ พร้อมกับเช็ดน้ำตาของตัวเอง เมื่อเราโดนคนที่รักและไว้ใจหักหลัง เราจะรู้สึกได้เลยว่า ชีวิตนี้แม่งตลก ตอแหล และเจ็บปวด หลอกตั้งแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วเลยใช่ไหม ที่มาทำว่าคอยอยู่ข้างกัน ที่มาทำว่าเป็นเข้าใจกัน ที่แท้ พี่เดือนก็ทำตามคำสั่งของท่านนฤทธิ์ ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าเดิม พอคิดถึงความเป็นไปได้ล้านแปดประการ สรุปแล้ว ปลายเดือนอาจไม่เคยรักฉันจริงๆ พี่รักคุณนับนะคะ หลายสิ่งไม่ใช่การแสดง มันออกมาจากหัวใจพี่จริงๆค่ะ พี่แม่ง โคตรใจร้ายเลยว่ะ ฉันสะอื้น แล้วกอดพี่ปลายเดือนเอาไว้ หนีไปด้วยกันไม่ได้หรอพี่เดือน หนีไปด้วยกันเถอะนะ ฉันขอร้องอีกครั้ง ทว่าคำตอบของเธอก็คือ ขอโทษด้วยนะคะคุณนับ แต่พี่ต้อง ทำตามคำสั่งของท่านค่ะ ถ้าเขาสั่งพี่ไปตายล่ะ พี่ก็ต้องตาย ถ้าอย่างนั้นก็พอเถอะ มันโคตรจะเจ็บปวด เพราะฉันมองเห็นแววตาเด็ดเดี่ยวของพี่ปลายเดือน ถ้าอย่างดื้อดึง ท่านนฤทธิ์คงสั่งให้พี่เดือนยิงหัวตัวเองตาย และฉันเชื่อแน่ว่าคนอย่างพี่ปลายเดือนทำได้ทุกอย่าง เพื่อผู้มีพระคุณ สนุกมากไหมที่เป็นหุ่นให้เขาชักใย ไม่สนุกเลยสักนิดค่ะคุณนับ และพี่ก็ไม่คิดว่า พี่จะตกหลุมรักคุณนับได้ถึงขนาดนี้ด้วย ฉันเชื่อในสิ่งที่เธอบอกรักเมื่อสักครู่ ของแบบนี้ไม่ต้องมีใครบอกหรอก เราจะรู้ได้เอง ถ้าเราสนใจใครคนหนึ่งมากพอ ถ้าเธอไม่มีใจให้ ฉันจะกล้าขอความรักได้ยังไงกันล่ะ แล้วพี่จะไปทำอะไรต่อ ฉันถาม คืนนี้อยากคุยกันอย่างเปิดอก กับรักแรกของตัวเอง ที่ไม่สมหวัง พี่จะไปเริ่มชีวิตใหม่ที่บ้านเกิดค่ะคุณนับ ท่านให้อิสระกับพี่แล้ว แล้วมันอยู่ที่ไหนหรอ ฉันถามด้วยความอยากรู้ สักวันหากฉันมีอำนาจเหนือกว่าท่านนายพล บางทีฉันอาจจะตามอีกคนไป บอกไม่ได้หรอกค่ะ พี่กลัวนับจะตามไปหรอ ฉันถามด้วยความผิดหวัง กับผู้มีพระคุณ มันต้องจงรักและภักดีไปจนตายหรือยังไง ใช่ค่ะ ใจร้ายของจริงเลยเนาะ ฉันตัดพ้อพร้อมกับเช็ดน้ำตาให้ตัวเอง ทั้งที่ตัวเองกล้าออกมาจากกรงขังแล้ว สุดท้ายฉันก็ถูกลากกลับไปให้เขาคุมขังใหม่อยู่ดี ท่านนับหนีไป ท่านจะโทษว่าเป็นความผิดของพี่ใช่ไหม ฉันถามพี่เดือน พอเธอพยักหน้าตอบว่าใช่ น้ำตาของฉันแม่งก็ไหลกลับมาอีกครั้ง เพราะฉันหรือเปล่า พี่เดือนถึงต้องมาอยู่ตรงนี้ ต้องมาทำอะไรหลายอย่าง ที่เธอเองก็น่าจะเจ็บปวดเช่นกัน พี่เกลียดพ่อนับไหม พี่โกรธเขาหรือเปล่า ไม่ค่ะ พี่แค่ต้องเจียมตัว เพราะต้องกตัญญูใช่ไหม คำตอบไม่ได้มาในรูปของคำพูด แต่คราวนี้มาในรูปแบบของพี่ปลายเดือน ที่เข้ามากอดฉันเอาไว้แล้วสะอื้นให้ ขอโทษนะคะคุณนับดาว ต่อให้รักให้ตายยังไง พี่ก็ต้องฟังคำสั่งของท่านค่ะ คุณนับยังเด็ก ยังต้องเจอใครอีกหลายคน มีผู้หญิงที่ดีกว่า ที่คู่ควรกับคุณนับของพี่อีกเยอะเลย คุณนับลืมพี่นะคะ ลืมเหรอ บังเอิญว่านับเป็นคนลืมยากซะด้วยสิ พี่เชื่อว่าคุณนับจะลืมได้ เหมือนที่พี่เดือนกำลังจะลืมนับใช่หรือเปล่า ค่ะ พี่จะลืมคุณนับ งั้น นับก็จะลืมพี่เดือนเหมือนกัน แล้วตอนไหนล่ะ ที่ฉันจะลืมพี่เดือนได้ เขาบอกว่ารักแรกมันฝังใจ มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่กันนะ ถึงจะลืมได้ลง ขออะไรสักอย่างได้ไหมคะคุณนับ ว่ามาเถอะค่ะ ไหนๆพี่ก็ไม่เลือกนับอยู่แล้วนี่ ฉันว่าอย่างตัดพ้อ พี่เดือนจึงกล่าวต่อ อย่าบอกว่าคุณนับรู้แผนการของท่านนะคะ วางใจเถอะค่ะพี่เดือน นับไม่บอกท่านนฤทธิ์หรอก ว่าลูกคนนี้อ่านเกมเขาออกแล้ว ไม่อย่างนั้น พี่เดือนก็อาจจะซวยไปด้วยคน ขอบคุณนะคะ ยินดีค่ะ งั้นพี่เดือนไปเถอะ ไปบอกท่านว่า นับเลิกกับพี่เดือนแล้ว นับกำลังร้องไห้เสียใจ และสำนึกได้ว่าตัวเองรักคนผิด ชีวิตฉันแม่งโคตรเฮฮา อกหัก แล้วยังต้องมาเล่นละครช่วยคนที่หักอกตัวเอง เพื่อหลอกบิดาตัวเองกลับอีก ตลกร้ายของจริง พี่อยากจะขออยู่กับคุณนับอีกสักอาทิตย์ได้ไหมคะ คราวนี้ฉันมองอีกคนผ่านดวงตาแดงก่ำที่ร้องไห้มาอย่างหนัก ถ้าพี่เดือนอยู่ต่อ ฉันอาจเปลี่ยนใจไม่ทำตามแผนแน่ ดังนั้นเมื่อจะช่วยอีกฝ่ายเป็นครั้งสุดท้าย ฉันจึงต้องปฏิเสธ พี่เดือนจะใจร้ายไปถึงไหนคะ พี่หลอกนับ พี่เอาความลับของนับไปบอกพ่อ พี่มันเล่นละครหลอกนับถึงที่นี่ พี่เลือกความกตัญญูก่อนความรัก สุดท้ายแล้วยังจะมาขออยู่ด้วยกันอีก เห็นใจคนอกหักหน่อยเถอะนะคะ นับต้องใช้เวลาเพื่ออยู่กับตัวเองบ้างนะ ขอค้างด้วยสักคืนก็ยังดี นะคะ มันดึกแล้ว อย่าให้พี่กลับเลยนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าการอ้อนวอนครั้งนั้น จะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะได้จากกันตลอดไป ซึ่งตอนนั้นฉันคิดแค่ว่าพี่ปลายเดือนเห็นแก่ตัวมากพอสมควร เธอไม่เคยเสียสละ มีแต่จะเรียกร้องเอาจากฉันไปมากมาย ไม่ค่ะ พี่เดือนกลับไปเถอะ กลับไป ก่อนที่นับจะเปลี่ยนใจ ฉันลุกขึ้นแล้วไปเก็บของให้เขา อยากอ่อนแอ อยากร้องไห้เพียงคนเดียว ฉันอยากตัดใจจากเขาให้ได้ภายในเร็ววัน ขอพี่อยู่สักคืนไม่ได้หรอคะคุณนับ พี่เดือนยังคงอ้อนวอน ก่อนจะจากกันไปตลอดชีวิต เธออยากจะมอบบางสิ่งให้กับฉัน ยกตัวอย่างเช่นความบริสุทธิ์ของตัวเอง เธออยากให้ฉันเป็นคนแรกของเธอ แต่เรื่องนั้นฉันไม่รู้หรอก ไม่ค่ะ พี่ไปเถอะ ฉันส่งกระเป๋าเสื้อผ้าให้พี่เดือน ไม่อยากให้อีกคนอยู่ เพราะไม่อยากให้พี่เขาลำบากใจ หากว่าฉันคนนี้อยากจะเห็นแก่ตัวขึ้นมา ฉันเดินไปเปิดประตู แล้วส่งยิ้มให้คนตัวเล็ก ในขณะที่มือ จิกเล็บที่ฝ่ามือแน่น เพื่อให้ความเจ็บปวดที่ตัวเองได้รับนั้น เป็นเครื่องคอยย้ำเตือนว่า ฉันต้องปล่อยพี่เดือนไป ไม่เช่นนั้นคนรักของฉันอาจจะลำบากเอาได้ คุณนับ พี่ขอเถอะนะคะ แค่คืนเดียว พี่เดือนยังคงอ้อนวอนอีกครั้ง ส่วนฉันก็ทำใจแข็ง ส่ายหน้าไปทางน้ำตา ก่อนจะใช้สองมือผลักอีกคนออกไปนอกห้อง แล้วปิดประตูล็อกห้องเอาไว้ ป้องกันไม่ให้ตัวเองออกไป แล้วคว้าพี่เดือนเข้ามากอด นับขอโทษนะคะพี่เดือน ฉันร้องไห้ น้ำตาอาบเป็นสายเลือด โคตรจะเจ็บปวด เมื่อต้องตัดใจจากคนที่ตัวเองรัก เป็นนานกว่าเสียงฝีเท้าของพี่เดือนจะจากไป ฉันเอาหูแนบกับประตูเพื่อรอฟัง เมื่อเสียงเงียบลง ฉันก็เดินไปที่ระเบียงห้อง เพื่อรอส่งพี่เดือน ร่างเล็กที่ฉันเคยนอนกอด กำลังเดินไปที่รถยนต์ที่จอดรออยู่ พี่เดือนเงยหน้าขึ้นมา แล้วมองมายังระเบียงที่ฉันยืนอยู่ เราทั้งสองนิ่งงัน เหมือนกับว่าเวลานั้นถูกหยุดเอาไว้ ฉันยกมือขึ้นอำลาพี่เดือน ต่อจากนั้นจึงตัดสินใจเข้าห้อง แล้วปิดประตูอีกครั้ง ลาก่อนพี่เดือน ฉันล้มตัวลงบนเตียงนอน คว้าเอาหมอนของพี่เดือนมากอดเอาไว้ ทุกความผิดนั้น ฉันยกให้เป็นของบิดาเพียงคนเดียว พ่อนั่นแหละที่ผิด พ่อนั่นแหละที่ทำให้ทุกเรื่องต้องเป็นแบบนี้ เพราะพ่อนั่นแหละที่ทำให้ฉันต้องเจ็บปวดเจียนตาย ในขณะที่ฉันกำลังคล่ำครวญอยู่บนเตียง ในวินาทีนั้นเอง เสียงระเบิดก็ดังขึ้น ฉันรีบลุกขึ้น แล้ววิ่งออกไปดูข้างนอกด้วยความเป็นห่วงพี่เดือนทันที และสิ่งที่ฉันได้เห็นกับตาก็คือ เพลิงไหม้กำลังลุกท่วม ที่รถของพี่เดือน ตอนนี้มันเหลือแต่ซาก ฉันเหมือนคนเสียสติ รีบวิ่งลงไปข้างล่างทันที แม้กระทั่งรองเท้าก็ไม่ได้สวม เพลิงนั้นเผาไหม้ทุกอย่าง ฉันเห็นกระเป๋าเสื้อผ้าของพี่เดือน ที่ตัวเองเป็นคนเก็บให้ กระเป๋าใบนั้นกระเด็นออกไปไกลหลายเมตร ไม่ พี่เดือน อย่าตายนะ ไม่เหลือร่างแบบเป็นมนุษย์แล้ว หากแต่มีเพียงชิ้นเนื้อที่กระจัดกระจายเกลื่อนไปหมด มันกำลังลุกไหม้ ฉันเหมือนคนที่กำลังจะตาย ฉันลุยเข้าไปในกองเพลิงเพื่อเอาส่วนที่เหลือของร่างกายพี่เดือนออกมา จนกระทั่งมีผู้ชายสองคนมาคว้าฉันเอาไว้ พวกมันไม่ยอมปล่อยตามที่ฉันร้องขอ แถมยังแบกฉันออกมาให้ไกลจากพี่เดือนอีก เพราะฉันหรือเปล่า ที่ไล่พี่เดือนให้กลับไป เพราะฉันหรือเปล่า พี่เดือนถึงตาย ถ้าเป็นแบบนั้น เป็นฉันแล้วแหละ ฉันคือคนที่ต้องรับผิดชอบต่อการตายของพี่เดือน